นะคะสำหรับพระราม
ต่อเนื่องกันเลยนะคะสำหรับกรณีนี้
2
โดยทางด้านของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะทราบข่าวนะคะจากเหตุคานสะพานก่อสร้างเกิดการทรุดตัวลงเมื่อช่วงเวลาประมาณ
ค่ะ อืม
4:00 นของวันนี้นะคะจนเป็นเหตุให้เบื้องต้นเนี่ยมีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวมไปถึงผู้สูญหายด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีเองนะคะออกมาระบุว่าตนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยค่ะต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้และขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บให้หายเจ็บป่วยโดยเร็วด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยสั่งการค่ะไปยังทางด้านของอธิบดีกรมทางหลวงนะคะ
อืม ค่ะ
ให้เยียวยาต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บกันอย่างเต็มที่เลยค่ะขณะเดียวกันนะคะภายหลังการประชุมครม.วันนี้เป็นครม.สัญจรคุณเทย่า
อืมค่ะ
เขาไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะแต่ว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเวลาประมาณ
ค่ะ
17:30 น.หรือ 5:30 น
ค่ะ
จะรีบนะคะลงพื้นที่เลยจุดเกิดเหตุเนี่ยจะรีบลงมาเลยนะคะแล้วก็ได้มอบหมายให้ทางหลวงเนี่ยตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็หาข้อสรุปให้ได้ภายในเวลา
อืม
15 วันพร้อมสั่งให้มีการตรวจสอบนะคะช่วยเหลือคนงานที่ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุครั้งนี้อย่างเต็มที่กำชับการควบคุมการรื้อย้ายโครงสร้างด้วยค่ะรวมไปถึงเครื่องจักรที่มันเสียหายนะคะโดยวุฒิวิศวกรเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำขึ้นมาอีกนะคะรวมไปถึงการตรวจสอบความปลอดภัยให้มีความมั่นใจก่อนที่จะมาเปิดการจราจรตามปกติอีกครั้งหนึ่งรวมถึงมีการเพิ่มมาตรการการตรวจสอบการทำงานของผู้รับจ้างค่ะที่จะต้องมีผู้จัดการด้านความปลอดภัยโดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมใช
ของทั้ง่ผู้รับจ้างแล้วก็หน่วยงานภาครัฐด้วยนะคะ
ค่ะ
ตรวจสอบร่วมกันค่ะก่อนที่จะต้องมีการอนุญาตให้ยกหรือว่าถอดถอนโครงสร้างชั่วคราวที่รับน้ำหนักอยู่ตอนนี้รวมทั้งนะคะเร่งรัดค่ะให้กรมบัญชีกลางนำเอามาตรการสมุดพกผู้รับเหมามาใช้ตรวจสอบผู้รับเหมานะคะพิจารณานำเอาระบบมาตรฐานสากลเช่น
อืม
ISO ด้านความปลอดภัยมาใช้ควบคุมแต่อย่างไรก็ตามนะคะรัฐมนตรีบอกว่าหากจำเป็นอาจจะต้องมีการยกระดับค่ะยกระดับชั้นผู้รับเหมาชั้นที่เหนือชั้นพิเศษเอามาใช้เพื่อทำงานยากและมีการทำงานในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงต่อสาธารณชนโดยจะคำนึงถึงความปลอดภัยในระดับสูงสุดเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยรัฐมนตรีทราบแล้วสั่งการว่าหลายหน่วยงานเลยนะเป็นชั้นๆๆลงมาให้เร่งแก้ไขสถานการณ์ให้เร็วที่สุดนะคะ
อืม ค่ะ